Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกม MU อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu OriginTHAI นะผม patch ใหม่ล่าสุดนะเซิร์ฟเวอร์ Mu OriginTHAI นะครับผมจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เป็น S ที่ 13นะผมวันที่ 18 กันยายนเข้ามารีวิวในเซิร์ฟเวอร์สไตล์สมดุลแจกหนักนะครับผมโอ้โหดูฮะคุณผู้ชมครับเข้ามาในเกมก็จะเจอเหล่านักเทพนะครับผมก็จะเข้ามา
นี้ก็ได้โอกาส
spoil ก่อนเลยในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนี่ฮะจะเป็นอันดับที่ 3 นะครับผมตัวละครกระท่อมไทยนะดูครับการแต่งตัวยังสวยเลยนะครับผมนักฆ่านะอันดับ 3 ในเซิร์ฟ S12 MU OriginTHAI นั่นเองนะครับอันดับ 2 ครับก็จะเป็นพระพลายนะครับผมเป็นนักดาบเจ้าเมืองนะฮะอันดับ 1 LFC นะครับดูฮะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมาดูรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์
ครับคุณผู้ชม
Mu OriginTHAI ที่จะเปิดใหม่มีอะไรแจกฟรีกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะผมมีกิจกรรมนะครับผมไลค์แชร์สามารถรับเพชร add ไลน์เพื่อรับเพชรได้เลยนะผมกิจกรรมรายละเอียดต่างๆ สามารถติดตามได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะของแจกฟรีแรกเริ่มในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับจะเด้งเข้ามาในตัวนะฮะมีเพชรเด้งยืนออนไลน์ในเซิร์ฟนี้ 1 นาทีได้รับ 1,000 diamond นะครับผมแจกคอทุกวันนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้ 9 โมงแล้วก็จัดกิจกรรม 2 ทุ่มตรงนะครับผมติดต่อ @MUTHAI แล้วก็เว็บนะครับผม Mu OriginTHAI ได้สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับของแจกฟรีแรกเริ่มครับผมจะรับในคานะเพราะว่าคาเนี่ยเขาแจกเพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันว่าแต่งตัวเซิร์ฟนี้เราจะพลังลบขึ้นเท่าไหร่นะครับผม basic stat อยู่ที่ 31,988 นะครับอ่ะมาใส่ไปเลยครับผมพูดแจกฟรีนะฮะที่เขาแจกมานะครับผมการแต่งตัวครั้งแรกนะครับแล้วก็จะมีปีกแฟชั่นนะครับผม ผมจะแต่งตัวครั้งแรกนะผมตามที่คุณผู้ชมเนี่ยได้คอมเมนต์เข้ามาแต่งตัวด้วยนะครับผมในการรีวิวแต่ละเซิร์ฟเวอร์ผมจะจัดให้เลยในเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่าพลังลบของเราจะขึ้นมาเท่าไหร่กันแน่นะครับผมจะมีปีกแฟชั่นนะครับมีผลไม้นะฮะแจกมาฟรีครับคุณผู้ชมมีชุดแฟชั่นครั้งแรกเนี่ยเราจะไล่ใส่ทั้งหมดเลยนะครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพลังเริ่มมาแล้วผมรู้สึกกลิ่นไอพลังเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมครับนี่ฮะใส่เลยครับผมชุดแฟชั่นเนี่ยแจกมาเยอะมากครับมีเท่าไหร่เนี่ยที่ผมใส่ไปเนี่ยก็มันจะมี 1 2 3 4 อันแล้วนะครับผมนี่อันที่ 5 นะครับ 5 ชุดนะคุณผู้ชมครับ ครั้งเนี้ยผมจะเลือกใส่เป็นเบสบอลแล้วกันนะฮะชุดแฟชั่นนะครับมีพูดอีกนะนี่มีหงส์นะครับผมมีสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวนะครับผมมีนักรบแห่งความมืดปีศาจเงานะฮะแล้วก็จะมีหงส์ดำนะครับนี่ฮะมีสัตว์กีอุปกรณ์แรกเริ่มต้นนะครับผมอาวุธในขั้น8นะครับบวก15เราแล้วก็เป็นอุปกรณ์ขั้น7นะครับบวก15เราทั้งเซตเลยนะอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็นเพชรนะครับอันนี้ล่ะ โอเคเป็นปีกแฟชั่นนะครับใส่ไปเลยครับผมรออะไรล่ะปีกแฟชั่นเนี่ยมี 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนะครับผมปีกแฟชั่นแจกมา 8 อันครับคุณผู้ชมฮะอันนี้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวกดใช้งานครับอ๋อ เป็นของอัปเกรดสัตว์ขี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นยันหินเรืองแสงระดับสูงนะครับนี่แล้วก็กดใช้งานนะครับชุดแฟชั่นอีกหนึ่งชุดครับนี่วิชุดดีเท่ใส่เลยนี่เรียบร้อยครับผมนี่คือชุดที่เราใส่ไปแล้วนะครับอันนี้คืออะไรฉายานะครับมีฉายาแจกมา5กล่องครับคุณผู้ชมฮะเราจะกดใส่ใช้งานให้หมดเพื่อที่จะดูพลังลบครั้งแรกในเซิร์ฟนี้เท่าไหร่นั่นเองนะครับคร่าวๆนะผมจะใส่คร่าวๆนะครับ ฉายาที่เราได้มาเมื่อกี้เดี๋ยวผมใส่นิดนึงนะฮะตัวนี้แล้วกันนะครับโอเคพลังลบคร่าวๆนะครับผมอยู่ที่ 82,000 นะครับผมเลขสวยมากนะครับ <laughs> มีพูดแจกมาอีกนะกับฉายานะครับผมไม่หมดเท่านี้นะฮะนี่ครับมี mermaid นะฮะแจกมาอีกครบเซตเลยนะตัวนี้นะครับพลังเพิ่มขึ้นมาเป็นหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน100,000นะฮะเมื่อกี้ 90,000 นะคุณผู้ชมครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะ110,000นะครับผม449นะสรุปแล้วพลังอยู่ที่100,000นะครับผมยังไม่ได้ใส่สัตว์ขี่เพราะว่าเรายังเพิ่มไม่ถึงนะครับของแจกฟรีแล้วก็การแต่งตัวอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลแจกหนักนะฮะรายละเอียดกิจกรรมในคาสามารถรับเพิ่มเติมได้อีกเป็นคริสตัลต่างๆนะครับผมแล้วก็มี choice กิจกรรมในคานะฮะเทศกาลรวบรวมเก็บสะสมไอเทมมาแลกได้เช่นเคยเลยนะครับผมนี่ฮะนี่ มีมากมายให้เราเลือกแลกได้นะผมสะสมได้เลยนะครับนี่ฮะเก็บจากบอส monster มีของอัปเกรดใหม่พูดใหม่ด้วยล่าสุดนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ bug น้อยนะครับผมสมดุลแจกหนักนะเติมเงินทุกวันครับได้รับของอัปเกรดตัวละครชุดแฟชั่นอาวุธทูตสวรรค์นะเติมเงินสะสมนะครับผมจะได้รับนะฮะอันนี้น่าจะเป็น แก่นนะครับผมแห่งคุ้มครองเทพเจ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับนะฮะแล้วก็จะมีเพชรด้วยนะครับเติมเงินสะสมวันนะฮะสูงสุดได้รับเป็น พูดแล้วก็สัตว์ขี่ตำนานมังกรเทพเจ้านะครับแล้วก็จะมีใช้จ่ายสะสมนะครับผมแล้วก็จะมีราชาใช้จ่ายกับราชาเติมเงินนเทพนะครับได้รับสัตว์ขี่อัปเกรดใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้เลยนะครับผมจะมีการ์ดแลกนกยุงเทพเทวะแล้วก็จะมีการ์ดแลกม้าเทพเทวะนะครับตัวนี้ก็มีวุฒิสวรรค์ขั้น9นะครับผมแจกมานะสำหรับราชาเติมเงินนะฮะราชาใช้จ่ายนะครับผมแล้วก็แย่งซื้อนะฮะบ้าบอเทศกาลเท่าตัวนะครับผมมอบของขวัญราชามอบของขวัญนะครับผมสวัสดิการมาแล้วนะสำหรับรายละเอียดกิจกรรมในคาในเซิร์ฟเวอร์นี้มีประมาณนั้นเลยนะครับผมรวบรัดตัดตอนนะของแจกฟรีนะครับนี่มีคนยืนเล่นเยอะเลยนะครับจะมีอาหลงนะครับผมนี่อาหลงนะแต่งตัวเท่จังเลยอาหลงเนี่ยนะครับ แล้วก็ร้านค้าในเซิร์ฟเวอร์นี้กับกงล้อหมุนนะครับสุ่มได้ของประมาณนี้เลยนะจ๊ะนี่ครับมีเพชร magic crystal รอยเท้าของอัปเกรดตัวละครนะครับนี่มีคุณภาพดีเป็นปีกแฟชั่นนะครับโอเคแล้วก็ไอเทมมอลนะครับประเภทใช้จ่ายนะฮะมีของอัปเกรดตัวละครราคาไม่แพงนะครับ400 200นะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนซากโบราณด้วยนะครับประเภทใช้จ่ายนะแล้วก็ประเภทผูกมัดนะครับมีปีกอัปเกรดด้วยซื้อมาอัปเกรดตัวละครได้นั่นเองนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะฟังก์ชันรวมสังเคราะห์นะครับสามารถเก็บผสมของจากบอสมอนเนี่ยมาสังเคราะห์เป็น สัตว์ขี่ผสมชุดแฟร์ปีกแฟร์รอยเท้านะครับผสมพวก ฉายาต่างๆนะฮะเครื่องประดับตัวนี้ก็มาผสมได้นั่นเองครับคุณผู้ชมฮะนี่มีผสมเยอะเลยนะครับผมมีเครื่องประดับผสมด้วยนะครับก็เก็บสะสมมาแลกได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะโอเคผมจะพาคุณผู้ชมมาทัวร์มอนนะครับกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์นี้เน้นแบบผสมเอานะครับเติมก็จะเป็นของแลกของผสมมาผสมเอาให้เรามีโอกาสที่จะเลือกของได้เยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับสำหรับของ drop มอนในเซิร์ฟเวอร์นี้ฮะโอ้โหแต่งตัวหล่อแบบนี้มาตีมอนเนี่ยมันจะเปื้อนเลอะเลือดไหมเนี่ยครับผมนี่ก็ ของ drop มอนนะครับผมสามารถ bot farm ได้เพชร drop ด้วยนะครับแล้วก็ไอเทมแรกในกิจกรรมคานะฮะ มอนตรงนี้เยอะจังเลย <laughs> ต้นไม้สีม่วงอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับประมาณนั้นเลยสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวในคลิปนี้เกมมิวเซิร์ฟเวอร์ MUOriginTHAI เซิร์ฟเวอร์แนวแจกดักสมดุลเล่นยาวนั่นเอง bug น้อยนะครับเปิดใหม่ S13 ใครสนใจสามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้ชื่นชอบในสไตล์แนวนี้นะครับผมก็ประมาณนั้นคลิปนี้นะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยละกันเดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้ามีเซิร์ฟเวอร์ไหนมารีวิวฝากติดตามด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย